ไปที่รักไป รักไป
ป้าเอาไปทิ้งทำไมอะ
ดูไปทำไมอีกตัวด้วย
น้องทำอะไรล่ะครับลูก
ดังได้
เดี๋ยวกลับได้แล้วนะครับ ดึกแล้วลูกจ๋า สนุก ได้เล่นดินเล่นทรายสนุก สนุกจริงๆ
นี่คืองานศิลปะ
เดี๋ยวกวาดลงให้เขาด้วยนะ วิดีโอลูก
ออกมาอันนี้
อันนี้คืออะไรอ่ะนัน
อ๋อลูกมาทำงานประดิษฐ์ที่
จ้า
ป๊าป๊ามันทำงานประดิษฐ์ของลูกพังหมดเลย
ไม่เป็นไร
ลูก ลูกเสียใจลูกเสียใจมากเลย ก็ป๊าป๊ามันไม่ดี
ไม่เป็นไร
ว่ามัน
หนูก็บอกว่าอย่าทำ
มามันเอาเก็บลูกป๊าป๊ามันเอาไปทิ้งตรงนู้นลูกจะลูกจะถ่ายรูปแล้วเนี่ยมันหายไปตรงนี้
ไม่เป็นไรลูก
หายตรงนี้ลูกป๊ามันเอาไปแล้วอ่ะ
หนูก็บอกว่าอย่าทำของล
ป๊าป๊ามันเอาไปทิ้งตูรงนู้นมันเยอะเกินลูกหยิบไม่ได้แล้วมันมืดด้วยผมมีตัวอะไรมากัดมันไม่ได้อะ
ก ไม่เป็นไร หนูบอกป๊าป๊าอย่าทำของลูกทำทำไม
ป๊าป๊าอย่าทำของลูกทำทำไมไปทิ้งทำไมป๊าป๊า
อ๋อเราจะกลับบ้านแล้วครับ
จะกลับบ้านก็ไม่ของตัวจะทำใช่ไหมครับ
อ่าสีแดงตั้งอยู่นะ
ครับ น้องขอหนูก่อน เพราะหนูเป็นคนทำ เดี๋ยวหนูลูกเก็บเอง เดี๋ยวลูกเก็บเอง